ยืนคู่ด้วยดีกว่ามั้งไม่
วันนี้นะคะวันนี้เรามารับซองจากเพื่อนเฮงเฮงเฮง
โอ้ มันจะดังใหญ่เหรอวะ
ไม่
เฮงเฮงเฮงดีใจดีใจดีใจ
พี่ใจ ถ่ายด้านข้างด้วย
กูว่าไม่ดังนะกูว่ากูตาย
เพื่อนให้เพื่อนให้นะคะ เพื่อนให้เพื่อนให้ดีใจดีใจอาการออกนอกหน้าเฮงเฮงเฮงนะคะตรุษจีนโอเคพี่แดง
พวกมันยิงทิ้งไงยุ่งอะไรอ่ะ
พี่น้องจ๋าวันนี้นะ วันนี้เป็นวันรวมญาติตามประเพณีของ ตรุษจีนเรานะพอเราก็ไหว้เจ้าไหว้อะไรให้เรียบร้อยเทพเจ้ารักษาเราแล้วกิจการงานแล้วค่ะเราก็จะมาเป็นวันรวมญาติกันนิดนะคะเพื่อนสนิทชิดสหายมากินแต่ของบ้านเขาเนี่ย พูดละอายตัวเองเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าต้มหน่อไม้จีนยั่งยืนยั่งยืนเอาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ต้มหน่อไม้จีนนะเพื่อนๆจ๋าแล้วเขาก็จะมีนี่อุดมสมบูรณ์
ไม่ว่า
กุ้งตัวโตๆนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เราก็จะมี
เขาท่องอยู่
ของที่เราไหว้เรียบร้อยแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้เป็นหมู
ไม่สองนะ
เค็มหมูกระเทียมไม่รู้ กินอย่างเดียว
ดูเขาด้วยเข้าไปดูด้วยนะ
อันนี้ไก่นึ่งนะคะถือว่าความอุดมสมบูรณ์นะคะ
เด้งแจ้งเตือนเนี่ยไหมเนี่ย เออ นี่เด้งแจ้งเตือนนะเนี่ย
เราต้อง ไปกินแล้วช่างมัน
แจ้งเตือนในหัวแจ้งเตือนว่าไลฟ์สดอยู่
แล้วก็นะคะ มงคลก็จะกินก่อนให้มงคลกินไปนะคะ วันนี้ก็คือเป็นวันที่ คนจีนเขาเนาะเราไม่ใช่คนจีนแต่เราอยู่กับเขาเราก็ต้องตามธรรมเนียมนะคะของไหว้ ขนมเข่งขนมเทียนขนมถ้วยฟูก็คือเฟื่องฟูเงินทองนะคะ อาจจะไม่รู้มากแต่ก็รู้บ้างนะคะ
สาวว่ากินข้าว
มาให้สนุกสนานกับเพื่อนๆวันนี้นะคะ แล้วก็เราก็ใส่เสื้อแดงรอรับซองเพื่อนซองเรามีไหมนะ ทวงเพื่อนทวงเพื่อนเห็นไหมเราสนุกสนานนะคะ เป็นวันที่เรารีแลกซ์วันนี้เขาเรียกว่าเป็นวันที่สังสรรค์กันสนุกสนานในหมู่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ จบไปแค่นี้สวัสดีค่ะ <laughs>
อ๋อ